คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์สกอร์สูงแรกจากฟู่เฉิน 45 นาที ก็วันนี้นะครับผมพาไปชมเกมลีกของซีเรียอาอิตาลีนะครับลงแข่งขันเวลา ตี 2:45 นาทีนะครับเป็นการพบกันระหว่างอินเตอร์มิลานนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบโลญา เรามาดูตารางคะแนนในลีกของทั้ง 2 ทีมนะครับเจ้าบ้านอินเตอร์ลงแข่งขันในลีกไปแล้ว13 เกมนะครับชนะ 8 แพ้ 5 ยิงได้ 25 เสีย 19 มี 24 แต้มนะครับอยู่อันดับที่ 8 ของตาราง ส่วนทีมเยือนนะครับโบโลญานะครับลงแข่งขันในลีกไปแล้ว 13 เกมเช่นกัน ชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 5 นะครับยิงได้ 16 เสีย 19 มี 16 แต้มอยู่อันดับที่ 12 ของตาราง สถิติคู่นี้นะครับก็เป็นฝ่ายเจ้าบ้านอินเตอร์ชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 3 การันตีการมี 2 ประตูไปถึง 80% นะครับพร้อมทั้งการันตีการมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 8 จาก 10 เกมหลังสุดด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูราคาแฮนดิแคปวันนี้เปิดมานะครับให้เจ้าบ้านอินเตอร์เป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งนะครับก็ 1.5 จ่ายน้ำ 0.98 ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ 0.92 ให้ทีมเยือน ปัจจุบันราคาแฮนดิแคปก็ยังคงให้เจ้าบ้านอินเตอร์นะครับเป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูสูงเต็มเวลานะครับเปิดมาที่ 3 ลูกจ่ายน้ำ 0.95 ให้ฝั่งสูงจ่ายน้ำ 0.95 ให้ฝั่งต่ำนะครับก็ 3 ลูกจ่ายน้ำเท่ากันนะครับปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ 3 ลูกเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูราคาพูกันบ้างนะครับราคาพูราคาเปิดมาจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ 1.30 นะครับพูเสมอเต็มเวลาจ่าย 5.50 พูทีมเยือนชนะจ่าย 8.50 นะครับปัจจุบันราคาพูได้มีการปรับขยับไปเพียงเล็กน้อยนะครับก็คือจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ 1.33 นะครับพูเสมอเต็มเวลาจ่าย 5.50 นะครับพูทีมเยือนชนะก็จ่าย 9.00 นะครับก็จากเรทราคานี้นะครับผมจะให้ทัศนะว่าราคาพูชนะของหน้าบอลต่อจ่าย 1.33 ของบอลที่ต่อลูกครึ่งก็ยังไม่ได้การันตีนะครับว่าหน้าบอลต่อนั้นจะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้แต่การันตีการมี 1 ประตูนะครับจากหน้าบอลต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นนะครับเรามาลุ้นประตูที่ 2 จากทั้ง 2 ทีมกันนะครับ VIP วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกอินเตอร์มิลานครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับเป็นกลุ่มฟรีรับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์มาได้ที่ @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับทาง 45 นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวัน ค่าบริการเพียงวันละ 15 บาท ท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ที่เด็ด 5 คู่ต่อวันเพียง 15 บาทเท่านั้น ท่านไหนสนใจนะครับรับทัศนะแบบรายวันก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ @over168 @over168 กันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอให้สมาชิก VIP ทุกท่าน โชคดี ขอบคุณครับ